สวัสดีครับ อินเวอร์เตอร์ เปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ เปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ อ่ะ มาดูกัน รื้อออกมามองหาอะไรก็ไม่เห็นอะไรมันไหม้หรอก ก็คงจะต้องรื้อต่อไปแล้วครับเพื่อน แต่ที่แน่ๆในฟิวขาดไปแล้วนะครับ แล้วก็เอามิเตอร์มาวัดดูเส้นดำเนี่ย นะครับ กับไอ ตัวถังของ MOSFET ช็อตแล้วนะครับ มันช็อตแล้ว MOSFET นะครับ ข้างนี้ยังไม่รู้วัดไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ถ้าเกิดว่า วัดตรงฟิวนี่ก็ได้นะ ถ้าใส่ฟิวเข้าไปวัดตรงนี้มันจะช็อตศูนย์นะเพื่อน0 โอห์มนะ ก็รู้แล้วว่ามัน ฟิวขาดแล้วก็ไอ้ MOSFET มันช็อต ทีนี้ไอ้สายนี้เห็นลูกค้าเอาไอ้นี่รองมาเอา พลาสติกอะไรรองมานะ ก็พอดีหมุนออกมาแล้วมันไม่มีแหวนเนี่ยก็เลยเนี่ย ไปได้ไอ้ตัวที่รองหัว volume ไอ้รองคอ volume อ่ะ ก็เนี่ยเป็นแหวนได้ด้วยเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวดำเนินการในส่วนนี้ต่อไป ก็คงจะต้องไปดู MOSFET นั่นแหละนะครับ นี่ MOSFET ทางด้านไฟเข้าเขาเนี่ย นะครับ อันนี้เลื่อนไม่ออกนะเพื่อน เลื่อนไม่ออกงัดก่อน เวลางัดระวังตัวนี้มันจะฉีกด้วย ก็หาพวกมีดหรือว่าพวกนี้นะ จิกลงไป อย่าให้มันขาดนะ มันขาดมันหาทดแทนยากมากเลยไอ้ รองมันเนี่ย แข็งมากเลย แน่นแห้งเลยไอ้ เนี่ย ดูดิ เนี่ยจิกลงไป นี่ไปถือตัวนี้เด้อ มันสิขาด พอสิลังอันเนี่ยขาดมุนเบิดสิดิ ว้าย ข้างนี้เรียบบาทนี่แกะออกมานะครับ เห็นเป็น TBE WA 17A ถอด MOSFET ออกมาเห็น MOSFET เสียตำแหน่งที่เสียคือตำแหน่งนี้ จริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งที่เสียมันเสียได้ทุกตำแหน่งแหละ แต่ว่าเสียที่นี่นะสำหรับเครื่องนี้ตัวนี้เสียนะครับ ทุกตัว ลบเบอร์หมดเลย ไม่รู้เบอร์นะ ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับ เขาลบเบอร์มานะ รูปแบบ <laughs> รูปแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ไม่มีเบอร์นะครับตัวนี้ เสียตำแหน่งนี้นะ ก็ย้ำไว้ว่าเสียได้ทุกตำแหน่งนะครับ ในกรณีเครื่องนี้เสีย1ตัว เครื่องอื่นอาจจะเสียมากกว่า1ตัวก็เป็นได้นะครับ ก็ทีนี้ตำแหน่งที่เสียนะครับ ตำแหน่งที่เสียเนี่ย ก็ดูตัวต้านทานด้วยนะครับแล้วก็วัด PWM หากมีตัวต้านทานขาดเปลี่ยนตัวต้านทานแล้ววัด PWM ด้วยนะครับหากไม่วัด PWM มันจะเสียเวลา นะครับหากใส่เข้าไปแล้ว ถ้ามันได้มันก็ดีแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เราลืมวัด PWM มันต้องกลับมาใหม่ทีหนึ่งฉะนั้นแล้วในเวลาถอดออกมาแล้วก็ลองวัด PWM ดูด้วยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูการวัด PWM สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเป็นคลิปแรกนะครับ ดีอยู่นะครับ3ตัวนี้1 2 3นี่ดีตัวนี้เสียนะครับตัวนี้นะฮะทุกตัวลบเบอร์หมดเลยนะครับ วัด PWM สีแดงอยู่ที่ขา G สีดำอยู่ที่ขา S ของ MOSFET โดยที่ยังไม่มี MOSFET ขา S เขาก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ขา S นะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ทีนี้ ขา S ก็ถึงกันหมดนะครับลายวงจรถึงกันหมดก็คือลงกาวเส้นสีดำนี่จับดำนี่ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดแหละ แน่นไหมล่ะ ทีนี้เราก็ วัดขา S เขา หากมีสัญญาณ PWM ถ้าเกิดว่าตั้งมิเตอร์ไว้ที่50โวลต์ AC แบบนั้นเข็มมันจะชี้ขึ้น เข็มจะวิ่ง ประมาณนี้นะ พัดลมก็ดังเหลือเกิน พัดลมไม่มีระบบอัตโนมัตินะครับไฟเข้าแล้วก็หมุนเลยนะพัดลมเนี่ย นะครับ PWM จะออกมาแบบนี้ นะครับมีนะครับ PWM มีนะ มีนะครับ แล้วก็มีนะครับ ถ้าหากเรา มิเตอร์มาที่10โวลต์ DC แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าเป็น DC มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอา MOSFET ใส่เลยนะครับ MOSFET ตัวเดิมเขาลบเบอร์ออกนะครับ ผมจะใส่ IRF 3205นะ เข้าไปนะครับเขาลบเบอร์ออกหมดเลยนะครับทั้ง4ตัวนะครับ ก็ไม่เหลือเบอร์เลย ตอนนี้ก็ได้แต่เดานะฮะ แต่ว่า IRF 3205นะเขาใช้กับอินเวอร์เตอร์ทั่วไปได้ ก็ตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับ IRF 3205นะครับ ใส่เข้าไป IRF 3205นะครับ หากจะลบเบอร์ก็ เจียออกได้ อยู่บรรทัดบนนะครับ ตัวเดิมก็ลบบรรทัดบนเหมือนกัน นี่เนาะ โอเค เป๊ะ อะไรแท้เลยทีนี้ <laughs> เอาใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง ใส่ MOSFET เข้าไป นะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มาดูว่ามีไฟออกหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่250โวลต์ AC ทีนี้ก็ลองวัดไฟดูนะเพื่อนเปิดเครื่องนะครับ เปิดแล้วนะ ถ้ามีไฟออกเลยเยี่ยมเลย โอ้เยี่ยมเลย สลับสายมิเตอร์ นะครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้ใช้งานได้แน่ครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆมีอีกอาการนะครับที่เห็นก่อนประกอบนะครับก็คือ LED สีเขียวนี่ครับไม่ติด ดูเปิดเครื่องนะครับ LED สีเขียวไม่ติดนะครับ แต่สีแดงนี่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่สีเขียวไม่ติดนะครับ แล้วก็ LED ไม่ขาดด้วยนะครับก็คงจะต้อง ตามดูว่าตัวไหนจะเสียนะครับ LED ไม่ขาดนะครับ LED สีเขียวไม่ติดนะครับ ก็คงจะต้องได้ไล่ตามดูนะ ว่าวงจรเขาไปไหนนะครับนี่ขาหลอด LED นะ มานี่ไปไหนต่อล่ะครับ นะครับมาตรงนี้ก็พลิกด้านนะครับไปดูลายวงจรนะครับ อาการไฟสีเขียวไม่ติด เครื่องนี้พบเป็น R นะครับ R ตัวนี้ 472 นะครับ 4.7K นะก็คือแบ่งไฟตัวนี้ แล้วก็มีลายวงจรมาเข้าหลอด LED เลยนะครับไม่ไปไหนต่อเลยนะมา R ตัวนี้เลยนะครับ ไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ก็แบ่งไฟมาเลยนะครับ ก็ติดเลยนะครับ 472 4.7K นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองเครื่องนะครับ สายหลวมนะครับ วัดด้วยมิเตอร์ นะครับ สลับสายมิเตอร์ด้วยนะครับ นะครับ เอาหลอดไฟมาใส่ เอาสว่านตัวเล็กๆมาเสียบ ใช้งานได้ พร้อมแล้วที่จะไปนอนนา พร้อมแล้วที่จะไปชาร์จโทรศัพท์โทรแก๊ปมือถือที่นา ก็จบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ พบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ สวัสดีครับ TBE 500W พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ